ทำไมใครๆก็อยากมีที่ดินทำบ้านสวนเกษตรกันนะคะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ จากกลุ่มลูกค้าของไอนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้คำตอบมาแบบนี้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คือเขาเบื่อบ้านจัดสรร เพราะว่าบ้านจัดสรรไม่สามารถขยายพื้นที่ด้านข้างได้นะคะ อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นชั่วลูกชั่วหลานจะขยับปลูกอะไรนะคะ ก็ทะเลาะกับเพื่อนบ้านได้ง่ายๆนะคะ ข้อดีข้อที่สองนะคะ ก็คือเขานะคะอยากจะได้แบบบ้านเป็นของตัวเองนะคะ หรือคิดแบบบ้านหรือบางคนนะคะ อยากจะสร้างแค่บ้านน็อกดาวน์นะคะ เปิดแอร์เย็นฉ่ำสบายพุงนะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือการที่เขานะคะอยากจะปลูกผักเลี้ยงปลานะคะ โดยเฉพาะใครนะคะที่มีคุณพ่อคุณแม่ยามเกษียณแล้วก็ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ การที่ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะมาใช้ชีวิตในบ้านปลายนะคะ ให้เขาได้ปลูกผักเลี้ยงปลานะคะทำให้เขานะคะไม่เป็นอัลไซเมอร์แล้วก็อยู่กับเราได้อย่างยืนยาวด้วยนะคะ ข้อดีข้อที่สี่นะคะ ก็คือหลายๆคนนะคะบอกว่าอยากจะได้บ้านต่างจังหวัด เอ้ยไม่ใช่บ้านพักรีสอร์ทนะคะ ตากอากาศนะคะ พาลูกนะคะมานั่งย่างหมูกระทะกินนะคะ แล้วก็ให้เขานะคะใกล้ชิดธรรมชาติหรือบางคนมีน้องหมาน้องแมวนะคะ อยากจะพามาวิ่งเล่นนะคะ แต่ต้องขับรถไปไกลหลายชั่วโมงนะคะ กว่าจะได้พักนะคะ ก็เหนื่อยแล้วก็ไม่อยากจะขับออกไปไหนแล้วนะคะ ฉะนั้นนะคะเขาก็เลยอยากจะได้บ้านพักส่วนตัวไม่ต้องไปเช่าให้เหนื่อยใจนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ใครอยากจะ restart ชีวิตนะคะ ให้ชีวิตคุณผ่อนคลายนะคะ ที่ซุปเปอร์แลนด์นนท์ใกล้กรุงเทพมากๆ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตแค่ สามสิบห้า นาทีนะคะ คุณสามารถขับมาใช้ชีวิตได้ทุกเสาร์อาทิตย์แบบสบายใจได้เลยค่ะ